วันที่ 7 กรกฎาคม 2568 นางกรรณิกา บุลสถาพร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์ เขต 2 เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครูผู้สอนระดับปฐมวัย เพื่อส่งเสริมศักยภาพในการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ โดยมีนายธีรัตน์ คำยิ่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์ เขต 2 กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการ พร้อมด้วยคณะศึกษานิเทศก์ คณะวิทยากร ซึ่งการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดทำและนำหลักสูตรสถานศึกษาสู่ห้องเรียน การจัดกิจกรรม 6 กิจกรรมหลัก การสร้างและใช้สื่อที่หลากหลาย และการประเมินพัฒนาการผู้เรียนตามช่วงวัยที่ถูกต้อง และสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้กับผู้เรียนปฐมวัยต่อไป ผู้เข้ารับการอบรมเป็นครูผู้สอนระดับปฐมวัยจำนวน 226 คน มีจำนวน 2 รุ่น รุ่นที่ 1 วันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม 2568 ผู้เข้ารับการอบรม ได้แก่ครูผู้สอนชั้นอนุบาลปีที่ 1 ชั้นอนุบาลปีที่ 2 และครูผู้สอนชั้นอนุบาลปีที่ 1 และ 2 จำนวน 103 คน รุ่นที่ 2 วันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม 2568 ผู้เข้ารับการอบรม ได้แก่ครูผู้สอนชั้นอนุบาลปีที่ 1 2 และ 3 ชั้นอนุบาลปีที่ 2 และ 3 และครูผู้สอนชั้นอนุบาลปีที่ 3 จำนวน 123 คน ณ หอประชุมอรุณยเขต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์ เขต 2